แม่ผมก็ป่วยหลายโรคนะครับมี มะเร็งปากมดลูกนะครับเบาหวานความดันพวกปวดตามข้อปวดตามกระดูก และโรคที่ร้ายกว่ามะเร็งก็คือ เอดส์ นะครับท่านแม่ผมเนี่ยเป็นเอดส์ด้วยเอดส์ก็คือเป็นโรคร้ายที่ใครๆก็ต้องปิดบังใช่ไหมครับก็คือไม่อยากให้ พ่อแม่ตัวเองไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมครับช่วงที่เป็นทำไงช่วงที่เป็นก็รักษามาตลอดนะครับก็กินอาหารเสริมทุกชนิดที่มีในประเทศไทย แล้วก็ยาตามโรงพยาบาล คนดูแลเนี่ยพาแม่ไปโรงพยาบาลจนเบื่อ นะครับคนพาก็เบื่อ คนเป็นก็เบื่อ ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมแม่ก็ท้อแท้ลงมาทุกวัน หลังจากที่กินอาหารเสริมหลายชนิดแล้วก็วันหนึ่งก็ คุณพงษ์พิพัฒน์ก็บอกว่าอาจารย์ เอาเบต้าไปลองไหมเพราะกินมาเยอะแยะไปหมดแล้วทุกอย่างครั้งแรกก็กิน คืนวันที่26 มีนา นะครับกินไป2 เม็ด มะเร็งปากมดลูกเนี่ยจากเจ็บ 100% นะครับก็จะลดลงมาเหลือ80เช้ามาก็กินอีก2ก็ลดลงมาเที่ยงก็กินอีก2เย็นก็กินคือกินมื้อละ2 2 2 2จากที่เราเจ็บปวด 100% กินไปประมาณสัก15 วันก็ไม่เจ็บไม่ปวดเลยซึ่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับ เขานัดให้แม่ไปฉายแสง ก็ฉายแสงคีโมหรือผ่าตัดเนี่ยนะครับเราไม่ไปเลยฟิล์มที่เขาส่งมาให้แล้วเราก็เก็บไว้ที่บ้าน สุดท้ายก็ไปคืนโรงพยาบาลก็คือไม่ไป เพราะว่าแม่เป็น โรคร้ายด้วยแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยหมอเขาบอกว่าถ้าไปฉายแสง ไม่มีโอกาสที่แผลที่เป็นโอกาสหายไม่มี ก็เลยตัดสินใจไม่ไป ไม่ไปก็กินเบต้าจีอย่างเดียวทุกวันนี้แม่ผมก็ยังอยู่ปกติสุขดี แต่ถามว่า ตัว HIV ล่ะเป็นยังไงมะเร็งในจบเลยนะครับก็คือไม่มีอาการอีกเลย แต่ถ้าใครไปอ่านหนังสือของอาจารย์สมศักดิ์วรคามินเนี่ยมะเร็งเนี่ยเป็น เซลล์ที่เนื้อร้ายเนี่ยนะครับมันจะขยายตัว1 ต่อ 100วันนี้เป็น1จุดพรุ่งนี้ก็จะขยายเป็น100จุด มะรืนก็จะเป็นพันฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะมีความเจ็บปวดมาก เพราะว่ามันขยายตัวของมะเร็ง1 ต่อ 100เท่า งั้นใครไม่เป็นก็ดีแล้วใครที่เป็นมันก็จะเจ็บ นะครับแล้วก็มะเร็งเป็นไงครับเป็นรู้แป๊บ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 ตายแล้ว พอรู้ว่านี่เป็นมะเร็งตายแล้ว มันเร็วมากงั้นผมก็โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ที่แม่เป็นมะเร็งแล้วก็มาเจอ เบต้าจีแล้วก็เบต้าจีเนี่ยเรื่องมะเร็งจบเลย ตอนนี้เหลือแต่ HIV ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายๆถูกไหมครับไม่ให้กินเดือนละ6กระปุกแล้วจะหาย ก็ต้องค่อยๆเพิ่มระดับ CD4 ขึ้นไปเรื่อยๆอันค่าของคนปกตินะครับก็จะอยู่ประมาณ ค่า CD4 นะครับคนปกติอย่างเราเนี่ยอยู่ถึง600ถึง 1,400 ถ้าใครต่ำกว่านี้ก็อันตราย คนทั่วไปก็800นะครับลองไปวัดดูได้แต่มาเจอนี่เดือนละ6กระปุกหาย จะเอาอะไรอีก นะครับ ถ้าถามว่าจะเอาอะไรอีกอ่ะหายแล้ว มะเร็งจบ เหลืออยู่ตัวเดียว ที่ยังค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ นะครับฉะนั้นผมเองก็ต้องขอขอบคุณบริษัทราชาอินเตอร์ที่มี สินค้าที่ดีมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อที่จะช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ เบต้าจีดีจริงๆเบต้าจีดีจริงๆขอบคุณครับ
ค่ะ